สวัสดีครับก็มาพบกับช่องไดโรกราฟกับการอัปเดตข่าวสารประจำเดือนสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะได้พบเจอกันในเดือนกรกฎาคมปี 2023 สำหรับไฮไลท์ในคราวนี้ก็คือ King Ohger กับร่างอัปเกรดสีทองของคุวางตะโอเจอร์คาเมเดอร์กีสกับไทคูนผู้ที่กลายเป็นนักรบแห่งความชั่วร้ายและอุลตร้าแมนเบลซ่ากับสัตว์ประหลาดในช่วงแรก ก็มาเริ่มกันที่ King Ohger ราชาในหมู่มวลราชา ราชาสีทองที่แข็งแกร่งที่สุด King KUWAGATA OHGER ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว KUWAGATA OHGER สวมใส่ชุดเกราะสีทอง เขาจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของจิคิว และเป็นราชานักรบผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด KUWAGATA OHGER จะสามารถแปลงร่างเป็น King KUWAGATA OHGER ด้วยมงกุฎสีทอง Ohger Crown และสวมใส่ชุดเกราะราชัน รูปร่างของเขาก็จะเปล่งประกายสีทอง Ohger Crown ไอเทมรูปแบบมงกุฎที่สามารถถือครองได้เฉพาะราชาแห่งชูก็อตดำมันได้ถูกเล่าขานว่ามีพลังในการรวมชูก็อตเข้าด้วยกัน Ohger Crown มีอัญมณี 6 เม็ดและมีอัญมณีสีแดงที่อยู่ด้านหน้าเมื่อกดอัญมณีสีแดงที่อยู่บน Ohger Crown และสวมใส่มงกุฎนี้ที่หัวคุงาตะโอเจอร์ก็จะเปลี่ยนร่างเป็นคิงคุงาตะโอเจอร์ในร่างนี้ทั้งความเร็วและพลังก็จะเพิ่มสูงขึ้นอาวุธประจำตัวของคิงคุงาตะโอเจอร์ก็คือโอเจอร์คลาวแลนซ์ที่มีพลังที่อยู่เหนือกว่าโอเจอร์คาลิเบอร์โอเจอร์คลาวแลนซ์อาวุธรูปแบบหอกที่เกิดจากการรวมกันของโอเจอร์แลนซ์และโอเจอร์คราวสามารถปลดปล่อยพลังของชูกอทุกตัวได้โอเจอร์คลาวแลนซ์สามารถเปลี่ยนการใช้ท่าไม้ตายได้โดยการหมุนโอเจอร์คราวซึ่งมันสามารถใช้ท่าไม้ตายได้มากกว่า 20 ท่าเลยทีเดียวใช้พลังของก๊อตคาบุโตะยิงลำแสงออกจากโอเจอร์คลาวแลนซ์ใช้พลังของก๊อตคูวงตะลำแสงจะกลายเป็นเขี้ยวของด้วงโจมตีศัตรูด้วยการบีบให้แหลกคิงคูวงตะโอเจอร์ยังสามารถใช้พลังของคิงโอเจอร์ในการใช้ท่าไม้ตายได้รวมพลังของเหล่าชูก๊อตเพื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตายสุดยอดคิงโอเจอร์ Finish และไม่ใช่เพียงแค่คูวงตะโอเจอร์คนเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้มงกุฎของราชาได้ศัตรูของเขาโอคุงตะโอเจอร์ยังสามารถใช้มันแปลงร่างเป็นคิงโอคุงตะโอเจอร์ใครที่ได้เป็นผู้ครอบครองมงกุฎแห่งราชาอันนี้กีระหรือว่าลาเคลส ลาเคลสคือนักดาบที่แข็งแกร่งเมื่อเขาได้แปลงร่างเป็นคิงโอคุงตะโอเจอร์ฝีมือดาบของเขาก็เฉียบคมมากขึ้นนี่คือพลังของราชาที่แท้จริงจงยอมจำนนซะแต่กีระจะไม่ยอมมอบพลังนี้ให้กับลาเคลสแน่ถัดมากับการรวมร่างกันของ Legend King Ohger และก็อตทารันทูล่ากลายเป็น Extreme King Ohger ชูก็อตทั้ง 14 ตัวได้รวมกันเป็นหนึ่งหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ก้าวข้ามแม้ตำนาน Extreme King Ohger สามารถยิงลำแสงและกระสุนพลังงานออกจากร่างได้พร้อมกัน จัดการเหวี่ยงศัตรูขนาดใหญ่ให้กระเด็น และภาพการรวมพลังกันของเหล่าราชาทั้ง 6 และการปะทะกันของ Extreme King Ohger กับ King Ohger Zero เพื่อการควบคุม King Ohger Zero ลาเคลสต้องใช้สมบัติลับที่สืบทอดกันมาในชูก็อตดำและมาทางฝั่งของเล่นกันบ้างกับ DX Ohger Cloud Lance ที่จะมีลูกเล่นในการใช้ Ohger Cloud แปลงร่างเป็น King Kuwagata Ohger และเมื่อนำเอา Ohger Cloud ไปติดที่ Ohger Lance ก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ 3 แบบ หมุนที่ Ohger Cloud 1ครั้ง และกดปุ่มก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายของเหล่าชูกอต่างๆ King Ohger Finish เมื่อหมุน Ohger Crown 2 ครั้ง ก็จะเป็นการใช้ท่าของ Guardian Weapon Guardian Weapon Finish และเมื่อหมุน 3 ครั้ง ก็จะเป็นการใช้ท่าของเหล่าชูกอตในตำนาน Legend Shugod Finish DX Ohger Cloud Lance ก็จะมีราคาอยู่ที่ 8,250 เยน วางจำหน่ายในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ ถัดมากับแบบ figure กันบ้าง Action Hero King Kuwagata Ohger ราคา 2,420 เยน วางจำหน่ายในวันที่ 15 กรกฎาคม และงาน soft vinyl เซนไตฮีโร่ซีรีส์ King Kuwagata Ohger ราคา 1,100 เยน วางจำหน่ายในวันที่ 15 กรกฎาคมเช่นกัน ถัดมากับคาเมเดอร์กีสและร่างฟอร์มใหม่ของคาเมเดอร์ไทคูนบูจินซอสบูจินซอสก็คือไทคูนที่แปลงร่างด้วยหัวใจแห่งความโกรธ ด้วยพลังที่แข็งแกร่งกว่าไทคูนที่ผ่านมา เขาจะจัดการกับศัตรูทุกคนที่ขวางหน้า เควะแปลงร่างด้วยบูจินซอสบัคเคิลที่สร้างขึ้นมาด้วยพลังของซูโมริ อะไรคือสิ่งที่เควะผู้ที่กำลังตกอยู่ในความเศร้า จากการที่ต้องสูญเสียพี่สาวกำลังมองหาอยู่กันแน่ อาวุธของร่างบูจินซอสก็คือดาบยาวบูจิน โจมตีศัตรูอย่างเกรี้ยวกราดด้วยวิชาดาบ หรือไทคูนผู้ที่มีหัวใจที่อ่อนโยน จะหายไปแล้วอย่างนั้นหรือ และการใช้ร่างฟอร์มอื่นๆ ของร่างบูจินซอสในชื่อว่าบูจินบูสกับบูจินมอนสเตอร์ซึ่งไทคูนก็ได้เข้าต่อสู้กับกีสสองนักรบที่ได้รับการ power up แล้วใครที่จะเป็นผู้ชนะและพลังใหม่ของสอง supporter ผู้ชั่วร้าย เคเคระและเบโรบะได้ร่วมมือกัน และต่อสู้กับเหล่าไรเดอร์ พวกเขามีเป้าหมายที่จะสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย เคเคระพรีเมียม เคเคระที่แปลงร่างด้วย Black Lace Riser Card ที่ได้มาจากการเป็นสมาชิกระดับพรีเมียมของเดเซอร์กรังปีเท่านั้น เบโรบะพรีเมียม เบโรบะที่แปลงร่างโดยการใช้ Black Lace Riser Card เธอวางแผนที่จะทำให้ทุกคนสิ้นหวัง และสองผู้เล่นที่จะมาเข้าร่วมเกมใหม่ เกมจุดสิ้นสุดแห่งศตวรรษคเมเดอร์ทาบง เขาคือไรเดอร์ในหน้ากากหมูป่า ตัวจริงของเขาเป็นหัวหน้าแก๊งที่ชอบออกอาละวาดในเมือง มีนิสัยเถื่อนๆและชอบหาเรื่องใส่ตัว เขาดูจะเป็นคนที่อันตรายมากคาเมเดอร์บลาลีไรเดอร์ในหน้ากากค้างคาว เขามีความดุร้าย และคงจะไม่มีใครหยุดเขาได้ หากมีคนทำให้เขาโกรธ และการกลับมาของคาเมเดอร์ดาแพนผู้ที่เคยตกรอบไปในเดเซอร์กลางปี ในเกมสิ้นสุดแห่งศตวรรษนี้ เขาก็ได้คืนชีพขึ้นมา แต่คนที่แปลงร่างจะคือใครกันแน่ ซึ่งเราก็จะได้เห็นคาเมเดอร์ดาแพนใช้แมกนัมเรสบัคเคิลคู่กับบีทเลสบัคเคิลอีกด้วย แล้วก็มาต่อกันกับอุลตร้าแมนเบรซาที่กำลังจะได้ออกอากาศเร็วๆนี้กันแล้วสัตว์ประหลาดออกอาละวาดทั่วญี่ปุ่น ผู้คนกำลังเจอวิกฤตครั้งใหญ่ ฮิรุมะเกนโตะแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเบรซาด้วยเบรซาเบลสเพื่อต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดที่ออกอาละวาดก่อนที่เบรซาจะทำการต่อสู้ เขาจะมีท่าทางเฉพาะตัว หันหน้าไปทางสัตว์ประหลาด ยกขาข้างขวา แบมือ และเอาแขนไปอยู่ที่ข้างหน้าหัว และเบรซ่าก็จะทำการคุกเข่า หรือว่านี่คือการภาวนาต่อชัยชนะ พลังของอุลตร้าแมนเบรซ่าเมื่อผสมกับเทคนิคการต่อสู้ของเกนโตะก็จะแสดงพลังที่มากขึ้น และท่าในภาพนี้ก็คือ Subversive Sprite และท่าไม้ตาย Spiral Barrage ก็คือท่าที่ใช้หอกลำแสงจัดการกับศัตรู และเหล่าสัตว์ประหลาดที่จะปรากฏตัวในช่วงแรกของอุลตร้าแมนเบรซ่าตัวแรกก็คือสัตว์ประหลาดหุ้มเกราะอวกาศบาซันกา บาซันกาที่มาจากอวกาศได้ลงมาที่เขตชินจูกุโตเกียว ได้เข้าทำลายตึกและท้องถนนอย่างต่อเนื่อง รูทั้ง 4 ที่อยู่บนแขนของมัน สามารถยิงหนามออกมาได้นับไม่ถ้วน และจรวด missile ก็ไม่สามารถทำอะไรผิวหนังของมันได้เลยสัตว์ประหลาดทะเลลึกเกดอส เกดอส ปรากฏตัวขึ้นจากท้องทะเลลึก และเข้าจู่โจมเรือหาปลา เบี่ยงเบนการโจมตีของทีมจู่โจมใต้น้ำและมุ่งหน้าสู่พื้นดินสัตว์ประหลาดจากท้องทะเลได้ออกอาละวาดเพื่อตามหาปลาที่มันชอบ มันสามารถปล่อยคลื่นความร้อนออกจากรูที่หลังได้ สัตว์ประหลาดด้วงทากานูราได้ออกอาละวาดไปรอบโลก ทั้งอังกฤษ สหรัฐอเมริกา และเป้าหมายต่อไปก็คือ ญี่ปุ่น สัตว์ประหลาดที่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว จากการกินพลังงานรูปแบบใหม่ ที่มีชื่อว่าทีเทเรียม อาวุธของมันก็คือเคียวที่ติดอยู่ที่แขนทั้งสองข้าง สัตว์ประหลาดร่างกายอ่อนนิ่ม ลิเวล่า ลิเวล่าได้เข้าจู่โจมสำนักงานใหญ่ของบริษัทเคมีขนาดใหญ่โนไวโอ โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ยาฆ่าเชื้อรารูปแบบใหม่ FK1 ลิเวล่ามีความสามารถอันทรงพลังในการสร้างร่างกายใหม่ เปลี่ยนร่างเป็นอะมีบา และสามารถเข้าไปในสถานที่ใดก็ได้ หน่วยจู่โจมสัตว์ประหลาด สคาร์ด สคาร์ดก็คือทีมพิเศษที่จัดตั้งขึ้นมา เพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดไปพร้อมกับอุลตร้าแมนเบรซ่า ด้วยการบังคับหุ่นยนต์ยักษ์เอิร์ธกาลอนและเข้าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดหุ่นยนต์หลักที่ใช้ต่อสู้ของสคาร์ดเอิร์ธกาลอนที่ปากติดตั้งปืนใหญ่อนุภาคเอิร์ธไฟเออร์ที่แขนติดตั้งปืนกลกระสุน 105 มิลลิเมตรเอิร์ธกันและที่หางก็ติดตั้งระเบิดเหนี่ยวนำต่างๆมากมายและในเดือนหน้าเราก็จะได้เจอกับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของคาเมเดอร์กีสหุ่นตัวใหม่จากคิงโอเจอร์และสัตว์ประหลาดชุดที่ 2 ที่จะมาต่อสู้กับอุลตร้าแมนเบรซ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในเดือนกรกฎาคมคิงโอเจอร์กับการเปิดตัวร่างอัปเกรดของคุวางาตะโอเจอร์ที่ก็ต้องบอกว่าออกมาเร็วมากเลยทีเดียวก็น่าสนใจว่าช่วงท้ายๆจะยังมีทีเด็ดอะไรซ่อนกันอยู่หรือเปล่าส่วนคาเมเดอร์กีสก็ต้องเรียกว่าเดินหน้าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายกันแล้วร่างฟอร์มใหม่ของไทคูนก็ออกมาดุดันเลยทีเดียวที่ผมแปลกใจก็คือช่วงสุดท้ายของเรื่องแล้วแต่ก็ยังมีไรเดอร์หน้าใหม่เข้ามาอีกก็ไม่รู้ว่าจะเดินเรื่องกันยังไงนะครับผมบอกตรงๆเดาไม่เคยถูกกันเลยส่วนอุลตร้าแมนเบรซ่าก็ใกล้จะได้ฉายกันแล้วภาคนี้ก็เน้นๆกันไปที่สัตว์ประหลาดและก็ดูจะเน้นความสมจริงกันพอสมควรเลยทีเดียวอย่างชื่อสถานที่ต่างๆที่สัตว์ประหลาดออกอาละวาดก็ใช้ชื่อเมืองจริงๆกันเลยก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วนะครับว่าตอนแรกจะทำออกมาได้น่าสนใจกันไหมแล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอะไรกันบ้างกับเรื่องราวในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ